ด็อกเตอร์ค่ะหลังจากที่ทำผลงานได้เข้าหูเข้าตาต้องบอกแบบนี้
ครับ อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเตรียมขึ้นราคา อย่าลืมนะว่าเขายังไม่ได้ไปแล้วไปรับนะ
อืม อืม
แรชฟอร์ดเนี่ย
ยังเป็นสัญญายืมตัวอยู่
เออ
โดยที่ไม่ได้มีบังคับซื้อเหมือนฮอยลุนด้วยนะครับ
อืม
ก็คือแรชฟอร์ดไปแล้วแบบโหมี assist มีประตูใช่ไหม แล้วก็ล่าสุดเนี่ย จากตอนแรกที่ option เห็นไหมมันเป็น option to buy นะครับ
อืม
ราคามันน้อยมากครับ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ
อืม
จากฤดูกาลที่แล้วที่ช่วงผลงานดีๆ เปเชเคยสนจะซื้อ100 ล้านนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันก็ตกมาเยอะนะครับ อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ผลงานดูจะไปได้ดี แล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะติดพวกแชมเปี้ยนส์ลีกลุ้นลาลิก้าสเปนยาวๆนะครับ มูลค่าของมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยมันน่าจะเพิ่มไปอย่างน้อยๆ 40 ล้านปอนด์
อืม
นะครับ อันนี้เป็นการรายงานจาก Manchester Evening News แต่ว่าผมก็มองในมุมผมเนี่ย อนาคตประตูยังไม่ปิดแน่ๆ
อ่า
ถ้าเปลี่ยนโค้ช
คือไม่ปิดที่จะกลับมา
ใช่
อืม
ผมเป็นความรู้สึกลึกๆว่าเขาน่าจะชื่นชอบบ้านเกิด
อืม อืม
ก็คือเมืองแมนเชสเตอร์ อย่างไรก็ตาม
เขาผูกพันไงอยู่กันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าคำถามล่าสุดเนี่ย มีคนพูดแล้วว่ารู้สึกยังไงที่ได้กลับอังกฤษ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากอยู่บาร์ซ่า
อืม
อ่ะเขาก็ต้องพูดปัจจุบันก่อน
อืม